สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชน แล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านนะวันนี้มาอยู่กับสามเกอสามพี่น้องสามสหายหรือสามอะไรก็ช่าง วันนี้เรามาเอาชีวิตรอดเอ้ยเดี๋ยวนะเราไม่ได้มาเอาชีวิตรอด เรามาแข่งกันหาอะไรเจียหา
วันนี้นะครับผมเราจะมาแข่งกันหา diamond นั่นเอง
อะไรนะหายาย
คิโม
diamond นะ diamond ยายอะไร
ชิคิโม
diamond หรือก็คือเพชรนั่นเอง
ผมได้ยินพี่พูด โอเคขั้นแรกนะผมอยากจะตัดไม้โอริโอนี่
ต่อเนื่องอย่างคลิปที่แล้วไม้โอริโอ
เฮ้ย
ไม้ประจำตัวผมก็
ต้นผม
อะไร
คือไม้โอ๊กนะบอกเลยไปหาไม้โอ๊กเลยว่าโคตรชอบเลยไม้โอ๊ก
แยกย้ายฮะแยกย้ายผมว่าผมจะทำกล่องคราฟแล้วก็
โอเคใครได้ diamond ก่อนคนนั้นชนะนะครับผมสำหรับคลิปนี้
ใครได้เยอะกว่าดีกว่านี่
โอเคเราได้อันนี้มาแล้วแล้วก็ อย่างต่อไปต้องอันนี้เลย มา ผมจะขุดลงไปโอ้โหเจอแต่ดินเอ้ยเจอ
โอเค
เอาถ่านไปหน่อยก็ได้
เจ้าคุณเจ้า
ตั้งกล้อง
เผื่อความเพื่อความสว่างไสว
อย่าลืมบอกไปทุกคนอาจจะได้ยินเสียงฝนใช่ไหม นี่แหละฝนตกในชีวิตจริงเลยเนี่ย
ในเกมก็ตกอะในชีวิตจริงก็ตกครับบอกเลยตอนนี้พายุฤดูร้อน
อย่างนี้ real time ตกแบบ real time ในเกมก็เห็นนะ ก่อนอื่นผมต้องสรรหาดาบสรรหาอะไรมาฆ่าไอโม
คุณไม่มีใครฆ่ากันได้ครับเพราะว่า
ต่อยกูป่ะเจ้าคุณ
PVP มันปิด
PVP ดิ เออพี่แล้วแกะอะไรนี่มันหาจากไหนอะพี่แถวนี้ไม่มีอาหารเลย
เอ้แถวนี้มันก็มีแกะอยู่นะ
เอ้ยเจอแล้ว เจอจำคลิปขุดดิ่งของเจียได้ไหม
นี่ ขุดดิ่งเหรอ <laughs> ขุดดิ่งแล้วคิดว่าเจอเพชรเต๋อทำมากี่ EP แล้วนั่นน่ะ
<laughs>
โอ้ยขุดลงไปถึงเบสล็อกไม่เห็นเจอเลย
ไม่รู้
มีครั้งหนึ่งล่วงอ่ะ
เอ้ย
ล่วงตกลาวา
โอ้โหอนาถแท้
หรือเปล่า
เอ้ยเจียกำลังดูถูกคนขุดดิ่งนะฉันก็ขุด
<laughs>
ดิ่งกันเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันแต่ทำขุดดิ่งมาหลาย EP ไม่เห็นจะเจอเพชรเลย
ผมกำลังจะหาเหล็ก แต่ต้องมีเหล็ก ต้องมีเพชร
ต้องไปเอาโอ้ผมเจอแกะโอเคผมได้ทรัพยากรสำรองแล้วแล้วก็ไก่โยโย่ข้างหน้า
เอาเอาเอา คุณบอกว่าอะไรนะไก่โยโย่
ไก่โยโย่นี่ไงผมได้ไก่โยโย่เมื่อกี้แล้วเดี๋ยวดูซิทรัพยากรผมได้มาเท่าไหร่แล้วโอเคแปรรูปไม้แป๊บโอ้ว้าวโอเคน่าจะเพียงพอละ
เจอฐานแล้วครับผม
อันนี้ไปอันนี้เข้าไปแล้วก็โอเค
โอเคนะครับผมจะเป็นจุด
เอาเป็นว่า ผมว่าผมไปตรงนู้นดีกว่าดูแล้วน่าจะเป็นที่ที่มีแร่เยอะมหาศาล แล้วเจอ อะไรน่ะสกายบล็อกด้วยเกาะลอยฟ้า
นะ
<laughs> ผมเจอเกาะลอยฟ้าเนี่ย โอเค
เอามาเจอพิ
มาผมจะเข้าไปตรงนี้ โอเคผมได้อันนี้มาแล้ว แล้วก็โต๊ะค้าโอเคเอาติดตัวมาเนี่ย โต๊ะครับ
โอเค
ครับเตาเผามา
โอ้ยหันเฮ้ยทำไมเซน
โอเคเอาเก็บไปด้วยดีกว่าเผื่อว่าจะไปใช้ด้านล่าง
เซอร์น้องมัน อุ้ยเจอหินเหล็กไฟครับผม
ผมจะแบ่งฐานสักหน่อยแล้วกันเอามาเผาไอ้นี้ โอเคระหว่างนั้นก็ขุดกันต่อครับผม แสงตามเราไปได้ด้วยง้อ ไม่ต้องปักทอสแล้ว
เออ
ว้าว
อย่างนี้
รู้สึกอยากเล่นซ่อนแอบใน Minecraft เลย
<laughs> เล่นซ่อนแอบได้ไหมครับเราก็ควรจะมีด่านให้ซ่อนแอบบ้างนะ
ต้องสัก
เออเจียเจียเจีย
แล้ว
ฮะ
เจีย ถ้าเกิดคลิปนี้จบเจียกับโมมช่วยสร้างหน้าถาบรรจง Minecraft ให้เสร็จหน่อยนะ
แล้วก็
ได้เลยได้เลย
ซ่อนแอบในหน้าต่างบรรจง
เออซ่อนแอบในหน้าถาบรรจงน่าหนุกว่ะ อัดคลิปนี้เสร็จนะผมอัดประมาณ30 นาทีแล้วกันน่าจะตัดเหลือนิดเดียว
ขอเปิดพิกัดหน่อยแล้วกันนะครับตอนนี้ Y53 แล้ว
นี่การเปิดยังไงครับเปิดไม่เป็น
กด F3
เจีย
ไปหาพีระมิดดีกว่า
จะว่าไปแถวนี้ก็ใกล้ทะเลทรายนะ
ไว้เจอไมค์ชาร์ป ผมเจอไมค์ชาร์ปทุกคนผมเจอไมค์ชาร์ป
โอ้ผมขุดมาก็30แล้วนะ เอ้ยเจอเหล็ก
เจอทอง
โอเคได้อุปกรณ์แล้ว ขุดเพชร
ผมเจอทองแต่ไม่เจอ
ผมจะขุดลงไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะเจออะไรดีๆโอเคฐานยังเหลืออยู่หน่อยหนึ่งเอาสักก้อนหนึ่งแล้วกันเผาเหล็ก
โอ้ย
ตรงนี้มันคืออะไร
มาแล้วขุดกันต่อ
ผมเห็นหลุมในทะเลทราย
อ้าว
มันทางเข้ามา
pickaxe พังแล้ว
หรือเปล่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเหล็กเผาสักก่อนแล้วกันเดี๋ยวก็เอามาครับ
จัดหาฮาร์ดแวร์อะไรวะ
ผมเจอไมค์ชาร์ปอ่ะทุกคนตอนเนี้ยผมจะ
มาเดี๋ยวผมใช้ pickaxe หินแล้วกัน ในการขุดนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเหล็กไว้ขุดแร่
เฮ้ยเจอเหล็กแล้ว Yes K
เจียเจียฉันได้ยินเสียงสไปเดอร์แมน
พูดว่าอะไรโม
มันพูดว่า Hello Peter อะ
<laughs> ฮัลโหลปีเตอร์ผมหลอมเหล็กต่อดีกว่า
เจียคิดว่าหล่อมากเลย
ไมค์ชาร์ปไม่มีอะไรเลยว่ะ
อ้าว
ไม่นะฐานผมจะหมดแล้ว
เอง เจอ diamond ละ
ไม่น่าเอาไป craft torch เลย
ตึ๊ดตึ๊ดเจอได้วันแล้ว
เฮ้ยไม่ได้วะ
เกมจบแล้ว
ยังไม่จบหรอก
ได้แอปได้กูได้แอปเปิลด้วยสุดโหดเลยมาเช้าพี่เนี่ย
เฮ้ยผมเจอถ้ำเฮ้ยนี่ไง
สิ่งนี้กับฉัน
เหมือง ได้ขนมปังฮะ
เอ๊ะเดี๋ยว เหมืองที่เดียวกันปะ
ได้ขนมปังแล้วก็อันนี้มาโอ้ผมเจอ emerald หายากกว่าเพชรอีก
โอ้
โอ้ยผมเจอ
เอ้ยแต่
โห
สิ่งที่หายากกว่าเพชรอีก
เขาตามหา เกมนี้ตามหาเพชรนะเว้ยชนะไอ้
ไม่นะ โอ้ไม่ฉันยังไม่เจออะไรเลย
ฉันอยู่ที่ชั้น27อะ หาเจอได้อะโคตรโหดอะ
ไม่แน่อาจจะ
มาเดี๋ยวผมจะ
พยายาม
มี
หา
โอ้
เพชรเจอหรือเปล่า
เจอเหล็กแต่ไม่เจอเพชรโอ้ my god
เกมมันจบนะชนะ
โอเคแถวนี้ไม่มีอะไรไปต่อ
ยังไม่จบ เกิดยังไม่ถึง สี่ทุ่ม 40แล้วกันนะสี่ทุ่ม 40
เอโมหาต่อไป
ทำไมแข่งรวบรวมเพชรเหรอ
เออ เวลายังเหลือ เวลายังเหลืออาจจะช่วยให้ไม่มีใครตามทันก็ได้
เอ้ย
มี เดี๋ยวฉันจะไปตามล่าแก
ไหนทางไหนผมยังไม่ได้ไปอีกเนี่ย
ฉันเจอบ่อลาวาขนาดใหญ่แล้วเนี่ย
โอ้นี่ไงทางนี้โอ้ย
ทำไม
ผมหาบล็อกอุดก่อน
ฉันกำลังจะแพ้เหรอเนี่ย
บล็อกอุดบล็อกบล็อกเอ้ย
มันเป็นไปไม่ได้
เออโอเคเรียบร้อย
เออ เออ
โอ้โหเฮ้ยใยแมงมุม โอ้ย
หนีไปไหน
เฮ้ย spider spider มาได้ไง
ฮะ
เห็นไหม ไม่บอกแล้วเจอสไปเดอร์
spider เป็นไปไม่ได้แล้วตายแล้วคราวนี้ไม่เหลือละเออ
เรียบร้อยเจียตาเจีย
เห็นไหม
เก็บของแล้วปึ๊บเรียบร้อยวิ่ง
บอกพิกัดที่บ้านที่บ้านหน่อย
เจอบ่อว่าขนาดใหญ่โตมาพ่องตาย
<laughs> เจียเจียเจีย
โหของผมในอันนี้ก็เต็มเลยอ่ะ เอาอันนี้ออกมาก่อน
เจียพิกัดมาดูจากตรงไหนี
ผมว่านะผมต้องม ดาบแล้วแหละโอ้โหเจอลาวาเป็นสัญญาณที่อาจจะเจอเพชร ผมเจอทอง
โอ้ไม่นะ
ไม่เราไม่สนใจนี่ขนาดอยู่ใกล้ลาวาเนี่ยผมว่าผมต้อง
แล้วพิกัดมันดูตรงไหน
โอ้โหสปาวแมงมุม ไปแล้ว
ว้าว
เฮ้ยกล่องนี้สมุด enchant แล้วก็อันนี้ก็สมุด enchant อีกแล้ว
ทุกคนถ่านอยู่ไหนเอาทำท็อต
อันนี้โอ้โห
ยังไง
ไม่เห็นมี diamond ให้ผมเลย โอ้โหยต้องเดินต้านน้ำอีกแล้ว เข้าไปอุดปุ๊บโอเค มา เดินทางกันต่อเอาผมปาผิด ด้านซ้ายมีไหม
อืม
ไม่น่ามีตัน เฮ้ย โอ้เจอ emerald อีกแล้วอ่ะ
เออเจมส์รอดอีกแล้วแต่ไม่เจอเพชร
มันอยู่ไหนวะ
นั่นแหละ เจอ emerald แต่ไม่เจอเพชร
เออเจียไปขุดตรงไหนอ่ะตรงภูเขาใช่ไหม
นับว่าโชคใช่ นับว่าโชคดีหรือโชคร้ายเนี่ย
ภูเขามัน ภูเขามันเจอ emerald มากกว่าไม่ใช่เหรอวะ
โอ้ emerald อีกแล้วทุกคน
เอ้ยก็เจียอยู่เนี่ยภูเขาแม่
โอ้ขุด emerald ได้เด็กว่า
อะไรวะเนี่ย
โอ้ว้าว เฮ้ยตก
เฮ้ยเน็ตไม่แรงเอ้ยอะไรวะ
ตายไหม
ไม่ตาย โอเค ดิ่งต่อดีกว่า โอ้ ผมเจอ bedrock แล้ว เราจะขุดทางตรงไปเผื่อมันจะเจอ ใช้ที่ขุดเหล็กเลยนี่เพื่อความรวดเร็ว
จะคุณเจอแร่หายากหรือยังจ๊ะ
ยังไม่เจอเจอแต่เหล็กพี่
เจอเหล็ก อุ้ย อุ้ย อุ้ยหนอน
เฮ้ยเฮ้ย
หนอนหนอน หนอน หนอน
เลือดเต็ม
ฮะ
เจอหนอน
มีหนอนด้วยเหรอ
หนอนที่มันอยู่ในบล็อกอ่ะ อุ้ย หลายตัวจัด โอ้ย มันมาเรื่อยๆเลย
อ๋อ
มัน spawn มาเรื่อยๆเลยโม spawn มาเรื่อยๆเลย
มันคืออะไรวะมันคืออะไรวะมันเรียกว่า
อุ้ย มัน โอ้ my god โอ้ โอ้ ผมโดนหนอนลุม ผมโดนหนอนลุมแล้ว คือ ไม่รอดแล้วครับเนี่ย ไม่รอดแล้ววันนี้ผมไม่เหลือแล้ว ไปดีกว่า โอ้ มันแทะบล็อกได้ด้วยไอ้ตายเหรอ
เออเนี่ยเจียใช้มีเพชรเก้าก้อน
อ้า
เจ้าคุณใช้มีเพชรเก้าก้อนแล้วนะ
โอ้โอ้โห ยังไม่ได้สักก้อนเลย เฮีย
หนอนมันตามล่า ผมโดนหนอนตามล่า ต้องไปหาที่ขุดดิ่งมาแล้วคือชั้นล่างมันมีหนอนอ่ะ
ล่างสุดอะนะ
เออ ชั้นติด bedrock อะมันมีหนอน เฮ้ย เหมืองยังมีต่อนี่หว่า ผมได้ยินเสียง skeleton
ผมว่าผมได้ยินเสียงแกะ
มันมี
มันมีได้ยังไงผมปิด monster ไปแล้ว
อะไรเนี่ย
มันเป็นไปไม่ได้
บอกเลยคลิปนี้สวยงาม
ผมโดนได้ยินเสียง monster น่าจะโดนไฟลวกอะ
ผมจะรอพี่เจลงก่อน
ผมได้ยินเสียงแกะปิ้งเมื่อกี้
เจียจะลงที่ทันที
<laughs> อะไรเนี่ย Swim in lava เอ้าโมเพชรหายนั่นน่ะ
ไปเวลาหมด โอเคมาเจอกันที่จุดเกิดนะพี่
นี่
อะไรวะเนี่ย
วิชาหายตัว ไม่ดิวิชา ว่าวาร์ปมาแล้ว
เกมมันจบนานแล้วเจ้าคุณน่ะเจ้าคุณแพ้แล้วอะ
ไม่ แก
โอ้ย
โอเค ก็สรุปคือพี่โมชนะครับผมนะ พี่โมได้กี่ก้อนนะ9ก้อนเนี่ย
เก้าก้อนเลยทีเดียวนะครับเนี่ย
ในการ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะโอเค ส่วนใครไม่ชอบก็อย่าลืมกด dislike ด้วยนะครับผมนะแต่อย่ากด unsub เกิดใคร unsub เดี๋ยวตามไปถึงบ้านหลอกหลอนนี่ ลืมก็อย่าลืมไปติดตามฮอจอเกมมอหรือว่า Hengjear Gaming ด้วยนะครับผม ตอนนี้ช่องเขาถึง
ตรงนี้
Go to 1,000 subscribe ครับช่วงนี้
719 720นี่แหละครับ
721 แล้วครับล่าสุด
โอเคคลิปนี้ก็ ไป let's go.